ตอนนี้กำลังจะ ทำความคุ้นเคยลูกบอลครับ
ถ่ายรูปบอลนะครับเตะแล้วครับ
เดี๋ยวเลยนะครับ
ถ่ายรูปเท้าแล้วก็ ถ่ายกางเกงครับกางเกงแล้วก็ถ่ายหน้าตาครับ
ครับ
ถ่ายหมดแล้วครับ
สู้ๆครับ
ได้ครับ
ถ่ายข้างหน้าเลยถ่ายนู่นเลย ไปเรื่อยๆ ถ่ายไปถ่ายไปนู่น
อ๋อ
ถ่ายไปเลย
แป๊บนึง ถ่ายมาเลย เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
ยิงแล้ว โอ้เข้ามาแล้วครับเข้ามาแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปแล้วครับ
ยิงเลยครับ
เดี๋ยวผมได้ยิงครับ โอ้โหเข้าไปแล้วครับโอ้โหสองศูนย์ครับสอง นักกีฬาเหนื่อยแล้วครับพอแล้วครับ